ทุกทุกคนครับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาสอนวิธีการติดตั้งปั้มซับเมอร์สบัสเลสโซล่าเซลล์ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า แรงม้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ ซึ่งนะครับปั้มโซล่าเซลล์จากช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์เนี่ยมีจุดเด่นคือเป็นปั้มโซล่าเซลล์สำเร็จรูปครับ มีอุปกรณ์เนี่ยแถมไปให้แล้วแบบครบชุดนะครับ วิธีการติดตั้งจึงง่ายมากครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กติดเท่านั้นเอง ทุกคนสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งปั้มบาดาลหรือว่าปั้มซับเมอร์สบัสเลสโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันเลยครับ ทุกคนครับนี่ก็คือคู่มือการติดตั้งปั้มบัสเลสโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งจากคู่มือนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ดังต่อไปนี้ครับ อุปกรณ์ที่หนึ่งก็คือตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปครับ ซึ่งตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็นะครับจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวตู้นะครับ เมื่อเราเปิดออกมานะครับ มันก็จะมี Surge Protection นะครับป้องกันฟ้าผ่านะครับ แล้วก็มี ดี ซี Breaker อยู่ข้างในนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็แค่ยก Breaker ดี ซี ขึ้นมาอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ไฟจากนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งเข้าหาปั๊มแล้วนะครับนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดอย่างนี้นะครับอ่ะส่วนด้านนี้ก็คือสายดินนะครับ เดี๋ยวไปต่อแท่งกาวหลอดนะครับ แล้วก็ปักลงดินนะครับ จุดเด่นของตู้ใบนี้ก็คือมันจะเป็นตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นปลั๊กนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ซึ่งจะใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวเวลาเราจะต่อเข้าแผงเราก็แค่เอาปลั๊กของแผงมาเสียบเข้านะครับกับตู้ combiner นั่นเองนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่หนึ่งครับ ตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่าครับ ต่อไปครับก็เป็นอุปกรณ์ที่สองครับ ก็จะเป็นตู้ control ของปั๊ม brushless นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือตู้ control ของปั๊ม brushless โซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาจะใช้เราก็ทำหน้าที่เพียงแค่เปิดตู้ออกมานะครับ แล้วก็จะมีช่องไว้สำหรับให้เสียบสายไฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนขั้นตอนการต่อสายไฟเข้าปั๊มเนี่ยเดี๋ยวพี่หมีจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่สองครับ ตู้ control ของปั๊มครับ ต่อไปครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามครับ นั่นก็คือปั้มบัสเลสโซล่าเซลล์นั่นเองนะครับ ปั้มบัสเลสโซล่าเซลล์นะครับที่เราจะมาสอนวันนี้ก็คือเป็นปั้มซับเมอร์สนะครับ brushless โซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า แรงม้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ ต่อไปครับก็เป็นอุปกรณ์ที่สี่ครับก็จะเป็นสาย พี วี โซลาร์เซลล์นะครับซึ่งทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อนะครับตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่าเข้ากับตู้ control นะครับซึ่งนะครับสายไฟนะครับ พี วี โซลาร์เซลล์สลับเชื่อมต่อจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะสอนอีกทีหนึ่งนะนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวมันจะเชื่อมตู้นะครับ combiner ป้องกันฟ้าผ่าไปเข้ากับตู้ control ของปั๊มครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่สี่ครับ ต่อไปครับเป็นอุปกรณ์ที่ห้านะครับก็คือ สายไฟนะครับ พี วี Solar Cell นะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นสายไฟ พี วี Solar Cell นะครับขนาด ห้า เมตรด้วยกันนะครับเอาไว้นะครับเชื่อมต่อเนี่ยในส่วนของตัวตู้คอนเทนเนอร์ป้องกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็ไปเสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ก็คือสายไฟสำหรับเสียบเข้าแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ห้าครับต่อไปครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หกแล้วนะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับและนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับตามคู่มือครบเรียบร้อยแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับแบบ step by step เลยไปดูกันเลยครับ วิธีการนะครับติดตั้งปั๊ม บัสเลสโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งกันนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะนำเอาเนี่ยครับอันนี้ก็คือตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่านะครับตรงด้านนี้นะครับมันจะมีนะครับเขียนไว้นะครับทุกคนดูนะตรงนี้เขียนว่าขั้วบวกนะครับ Input Solar พี วี ก็คือสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองอันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ Input Solar พี วี ก็คือสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นขั้วลบนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ง่ายมากครับ ตรงนี้ที่เขียนว่าขั้วบวกนะครับเราก็หยิบสายไฟ พี วี ที่จะเสียบเข้าแผงที่นะครับมี label เขียนไว้ว่าขั้วบวกตรงนี้นะครับก็เอาไปเสียบเข้ากับในส่วนของตัวตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่านะครับก็เสียบง่ายๆอย่างนี้เลยพี่หมีเสียบให้ดูนะ ปึ๊บเห็นไหมเสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือสายไฟขั้วบวกนะครับก็เสียบเข้ากับช่องขั้วบวกต่อไปครับจะเป็นสายไฟ พี วี ที่เสียบเข้าแผงที่เป็นขั้วลบ label มันจะเขียนไว้ว่าขั้วลบนะครับก็เหมือนกันครับเอาไปเสียบเข้ากับตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่าปึ๊บ เสร็จแล้วครับนี่ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่สองครับ เราจะนำเอาสายไฟนะครับ พี วี Solar Cell ที่เป็นสายไฟสำหรับเชื่อมตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่าเข้ากับกล่อง control ของปั๊มนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นสายสั้นนะครับข้างหนึ่งจะเป็นปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ อีกข้างหนึ่งจะเป็นหางปลาแบบนี้ นะครับวิธีการเสียบก็ง่ายมากครับที่ตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่ามันจะมีเขียนไว้ว่าขั้วบวกนะครับเป็น ดี ซี ปั๊ม output นะครับก็คือฝั่งที่ไฟจะออกจากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับก็อันนี้ขั้วบวกใช่ไหมครับเราก็หยิบเอานะครับสายไฟที่เขียนไว้ว่าขั้วบวกเสียบเข้าไป ปึ๊บเสร็จแล้วครับส่วนฝั่งนี้เป็นขั้วลบเราก็หยิบเอาสายไฟที่เป็นขั้วลบตรงนี้นะครับเสียบเข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือขั้นตอนที่สองตอนนี้เราก็นะครับต่อสายไฟนะครับอุปกรณ์ต่างๆเข้ากับตู้คอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับทุกคนครับนี่ก็คือนะครับกล่องคอมไบเนอร์ป้องกันฟ้าผ่านะครับหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จแล้วสายไฟสีแดงสีดำตัวนี้เป็นสาย พี วี ที่จะไปเสียบเข้าแผงโซลาร์เซลล์ทุกคนนะฝั่งนี้คือเข้าแผงนะ ตรงนี้คือสายดินนะครับเดี๋ยวไปต่อแท่งกาวหลอดแล้วปักลงดินนะครับส่วนอันนี้ก็คือสาย พี วี ที่เป็นสายเชื่อมระหว่างตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่านะครับไปเสียบเข้าตู้ control ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะใส่แบบนี้ครับเนี่ยครับเอาสายไฟมาปึ้งแล้วก็มาเสียบเข้าในส่วนของตัวตู้ control ของปั๊มนะครับส่วนสองเส้นนี้ไปเสียบเข้าแผงโซลาร์เซลล์ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งเข้ามาที่ตู้นะครับ combiner ป้องกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็จะวิ่งออกครับมาเข้าตู้ control ของปั๊มแล้วก็ไปเข้าตัวปั๊มนั่นเองครับนี่ก็คือนะครับลักษณะของการต่อนะครับทีนี้ต่อยังไงนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูครับ ครับต่อไปครับเป็นขั้นตอนที่สามครับทุกคน ตัวปั๊มเนี่ยมันจะมีกล่องอุปกรณ์นะครับแถมมาให้ข้างในก็มีทั้งไขควงมีน็อตมีสกรูต่างๆนะครับเรียบร้อยเลยนะครับก็แล้วก็จะมีส่วนของตัวนะครับหางปลาด้วยอยู่ในนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือหกเหลี่ยมนะครับซึ่งแถมมาให้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวพี่หมีจะเปิดตู้ control ของปั๊มนะครับให้ทุกคนดูนะครับวิธีการเปิดก็ง่ายมากครับก็หมุนน็อตนะครับสี่ตัวตรงนี้
นะครับก็ค่อยๆหมุนไปนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับทุกคน อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็นำน็อตออกมา
เอาละครับเมื่อเปิดออกมานี่ นะครับมันจะมีช่อง นะครับทั้งหมดห้าช่องด้วยกัน นะครับทั้งหมดห้าช่องด้วยกันนะครับ ช่องที่หนึ่ง นะครับจะเขียนไว้ว่า P บวกเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะครับ พี วี Solar Cell เนี่ยมาเสียบเข้าช่องที่หนึ่งที่เป็น P บวก ช่องที่สองเขียนไว้ว่า P ลบเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะครับที่ต่อเข้าแผงโซลาร์เซลล์เนี้ยมาเสียบเข้าช่อง P ลบนะครับ ช่องที่สามครับจะเป็น W ช่องที่สี่จะเป็นตัว V ช่องที่ห้าจะเป็นตัว U นะครับทุกคนครับนี่ก็คือ สายไฟของปั๊มนะครับอันนี้จะเป็นสายสีเขียวสีเหลืองตัวนี้คือสายดินเราไม่ได้ใช้ นะครับเดี๋ยวเราตัดออกมาแบบนี้เราจะใช้สายไฟสามเส้นด้วยกันนะครับเส้นที่หนึ่งก็คือสายไฟสีดำนะครับจะมี mark แปะไว้นะครับเป็น label ว่า W เส้นที่สองก็คือสายไฟสีน้ำเงินจะมี mark label แปะว่าตัว V เส้นที่สามก็คือสายไฟสีน้ำตาลนะครับจะมี mark label แปะว่า ตัว U นะครับซึ่งที่กล่อง control ของปั๊มก็จะมีช่องสำหรับเสียบตัว W ตัว V แล้วก็ตัว U นะครับก็คือดำน้ำเงินน้ำตาลนั่นเองนะครับนี่ก็คือช่องที่จะเสียบนะครับอ่ะนะครับเราไปดูขั้นตอนที่หนึ่งกันก็คือเดี๋ยวจะเอานะครับสายไฟของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับมาเสียบเข้ากับช่อง P บวกแล้วก็ P ลบกันก่อนครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกๆคนครับนี่ก็คือขั้นตอนนะครับการนำเอาสายไฟนะครับ พี วี ของตู้คอนเทนเนอร์ป้องกันฟ้าผ่าซึ่งนะครับเป็นสายสั้นๆนะครับเอาไว้นะครับเชื่อมนะครับสายไฟนะครับของตัวตู้คอนเทนเนอร์กันฟ้าผ่านี้ไปเข้าตู้ control ก็ง่ายมากเลยนะครับตรงนี้จะเป็นนะครับ ขั้วลบนะครับสายไฟขั้วลบนะครับก็มาเสียบเข้าที่ช่อง P ลบแล้วก็ขันน็อต นะครับแล้วก็ขั้วบวกครับก็มาเสียบเข้าช่อง P บวกนะครับก็ขันน็อต นะครับตรงนี้ก็คือสายไฟนะครับที่นะครับรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานั่นเองครับ ครับต่อไปครับเราก็นำเอาสายไฟของปั๊ม brushless นะครับซึ่งจะมีสามเส้นนะครับก็คือเส้นสีดำนะครับเป็นสายไฟตัว W เส้นสีน้ำเงินคือสายไฟตัว V เส้นสีน้ำตาลคือสายไฟตัว U นะครับซึ่งที่ช่องของตู้ control ปั๊มก็จะเขียนไว้ว่าช่องนี้สำหรับใส่ W ช่องนี้สำหรับใส่ตัว V ช่องนี้สำหรับใส่ตัว U นะครับเราก็นำเอาสายไฟมาใส่ให้ตรงตามช่องแล้วก็ขันน็อตให้แน่นแค่นั้นเองเนี่ยครับง่ายมากเลยครับทุกๆคนนะครับทุกคนสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองแน่นอนครับเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองเส้นนี้นะครับทบทวนนะครับเส้นนี้ก็คือสายไฟนะครับ พี วี Solar Cell นั่นเองสายไฟจากแผงนะครับนะครับที่มาต่อผ่านตู้คอนเทนเนอร์กันฟ้าผ่าแล้วนะครับก็นะครับตรงนี้จะเป็นสายไฟ พี วี ขั้วบวกครับเรียกกันว่า P บวกตรงนี้จะเป็นสายไฟ พี วี ขั้วลบเรียกกันว่า P ลบนะครับตัวนี้นะครับก็คือช่อง W นะครับสีดำตัวนี้คือช่องนะครับ V นะครับสีน้ำเงินตัวนี้คือช่อง U สีน้ำตาลครับนี่ก็คือวิธีการต่อนะครับปั๊ม brushless โซลาร์เซลล์แบบง่ายๆตัวเองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นมาพี่หมีจะทำการปิดตู้แล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะปิดตู้แล้วก็จะขันน็อตนะครับ แล้วก็จะขันน็อตนะครับก็เอาน็อตใส่เข้าไป นะครับเอาน็อตใส่เข้าไป ง่ายมากเลยนะครับวิธีการต่อนะครับปั๊ม brushless โซลาร์เซลล์นะครับทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเอง นะครับก็มีคู่มือให้นะครับอุปกรณ์ก็ให้ไปแล้วแบบครบชุดเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของตัวสายไฟตู้ combiner ป้องกันฟ้าผ่านะครับแถมอุปกรณ์ที่แถมก็มีเยอะนะนะครับมีนะครับไขควงนะครับมีหกเหลี่ยม มีหางปลานะครับมีผ้าเทปพันละลายผ้าเทปพันสายไฟนี่แถมมาให้หมดทุกอย่างนะครับ อ่ะนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับหลังจากที่พวกเราต่ออุปกรณ์การตามคู่มือเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเวลาจะเปิดปั๊มน้ำทำยังไงนะครับก็ง่ายมากครับ นะครับเนี่ยครับเปิดตู้คอนเทนเนอร์ป้องกันฟ้าผ่าขึ้นมาเราจะเห็น ดี ซี breaker ใช่ไหมครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จะวิ่งเข้ามาผ่านตู้กันฟ้าผ่าของเราก่อนนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ยกเบรกเกอร์ปึ้งนะครับไฟก็จะแผงโซลาร์เซลล์ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งนะครับเข้าไปที่ตู้ control เห็นไหมฮะที่ตู้ control ของปั๊มครับก็จะมีปุ่ม on off อยู่นะครับกดที่ปุ่ม on off นี่ครับปึ๊บ นะครับเท่านั้นแหละครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งมาผ่านตู้แล้วก็จะไปเข้าปั๊มปั๊มก็จะติดแล้วก็จะเริ่มต้นทำงานนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับต่อปั๊ม brushless โซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองครับเพียงแค่เสียบปลั๊กติดครับทุกๆคนครับ เอาละครับทุกๆคนครับต่อไปครับก็จะเป็นขั้นตอนของการต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันครับซึ่งง่ายมากครับมีคู่มือแนะนำให้นะครับเพียงแค่เสียบปลั๊กแผงที่หนึ่งแผงที่สองแผงที่สามแผงที่สี่เข้าด้วยกันเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต่อกันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการต่อแผงโซลาร์เซลล์แผงที่หนึ่งก่อนนะครับ ทุกคนครับแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะครับจะมีปลั๊กอยู่สองปลั๊กก็คือปลั๊กขั้วบวกหนึ่งปลั๊กแล้วก็ปลั๊กขั้วลบหนึ่งปลั๊กนะครับเราเอาปลั๊กขั้วบวกเก็บไว้ครับเดี๋ยวจะไปต่อเข้ากับกล่อง control ของปั๊มซึ่งเป็นขั้วบวกนะครับแล้วเราก็เอาปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่หนึ่งครับแล้วก็หยิบมาต่อเข้ากับปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สองครับเสียบเข้าหากันง่ายๆแบบนี้เลย ปุ๊บมาเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับเราก็นำเอาปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สองครับไปเสียบเข้ากับปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สามเสียบเข้าหากันง่ายๆแบบนี้เลยพี่หมีจะเสียบให้ดูนะครับปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับเราก็นำเอาปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สามครับไปเสียบเข้ากับปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สี่เสียบเข้าหากันง่ายๆแบบนี้เลย กึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับทีนี้นะครับเราก็จะทำการต่ออนุกรมแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสี่แผงเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเพียงแค่เสียบปลั๊กเท่านั้นเองนะครับแผงโซลาร์เซลล์แผงที่สี่จะเหลือปลั๊กขั้วลบอยู่หนึ่งปลั๊กเดี๋ยวนำไปต่อเข้ากับนะครับตู้ control ปั๊มซึ่งเป็นขั้วลบ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แผงที่หนึ่งครับจะเหลือปลั๊กขั้วบวกอยู่หนึ่งปลั๊กครับเดี๋ยวจะนำไปต่อเข้ากับตู้ control ของปั๊มที่เป็นขั้วบวกครับและนี่ก็คือวิธีการต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองเพียงแค่เสียบปลั๊กติดเท่านั้นเองครับ สำหรับทุกๆคนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์กับพี่หมีนะครับหรือสนใจนะครับอยากจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถนะครับทักไลน์เข้ามาหาทีมงานของพี่หมีได้เลยนะครับที่ไลน์ ไอ ดี S I A E C Brand นะครับเขียนติดกันเลยนะครับหรือโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับแล้วพบกันที่คลาสเรียนนะครับสวัสดีครับ